ต้องขอต้อนรับนะคะพี่อุ๋ยทัศรินนะคะภรรยาของพี่ต๊อกนะคะแล้วก็น้องลูกโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอกจากพี่ต๊อกเนี่ยนะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านแล้วชื่อลูกพี่ยังไม่เหมือนใคร
ลูกโลก
ก็ช่วงนั้นผมถ่ายรายการเยอะเกี่ยวกับโลกฮะ มาปั่นให้โลกเปลี่ยน สุขคู่กู้โลก
เขาเขานึกว่าเป็นผู้ชายถ้าผู้ชายเนี่ยกู้โลกเนี่ยได้แน่
แต่ผู้หญิงไม่ได้
มาปุ๊บเป็นผู้หญิงปุ๊บ
เป็นผู้หญิงปุ๊บโอ้โห
บิดบิดนิดนึง
ไม่ได้แน่น้องกู้โลก
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
แล้วพี่อุ๋ยยอมไหม
น้องลูกโลกครับ
พี่อุ๋ยยอมแต่แรกนะ
ผ่าคลอดค่ะเพลียอยู่
อ๋อ แล้วแต่พ่อ
มัดมือชก
มีน้ำยาอุทัยวางอยู่ข้างหน้านี่
เอามาทำไมคะพี่
ธุรกิจใหม่ของครอบครัว
ไม่ใช่ค่ะจริงๆนี่เป็นของชำร่วยงานแต่งงาน
ครับ
แล้วพี่ต๊อกเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีค่ะก็ต้องการเป่าประกาศให้โลกรู้ว่าคนอุทัยก็มีน้ำยา
เหมือนที่พี่หนูแหม่มบอกไงว่าเกลียนทั้งครอบครัว
และนางเมียก็เอออวย
อวยไปด้วย
เขาบอกงานแต่งคู่นี้เขาบอกฮือฮามากเลยนะคะเขาบอกเป็นงานแต่งที่หลุดโลกมากเลยสินสอดทองมั่นเนี่ยแบงก์ก็เป็นแบงก์ยักษ์ทองแท่งก็เป็นทองแท่งยักษ์แหวนเพชรก็เป็นแหวนเพชรยักษ์แล้วก็ยิ่งการตัดเค้กนี่โอ้โหไม่มีใครเหมือนเลยนะคะ
ช่วงที่เรากำลังจะเตรียมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ไปงานแต่งคนอื่นใช่ไหมคะพระท่านก็เทศท่านก็บอกว่าเนี่ยเวลาคนเราแต่งงานกันเนี่ยเหมือนว่าขาข้างหนึ่งจับมาผูกกันแล้วนะมันจะเดินแบบขัดขัดนิดนึงแต่มันก็ต้องข้ามไปให้ได้ก็เลยบอกโอ้โหอย่างนี้เลยเราต้องแบบทำมาเป็นไอเดียในงานแต่งแทนที่เราจะแบบตัดเค้กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เอาขาเนี่ยมาผูกกันแล้วเราก็กระโดดข้ามเชือกคือให้เพื่อนๆเนี่ยมากางเชือกไว้เปรียบเหมือนอุปสรรคค่ะแล้วเราก็จะผ่านไปได้
พี่เอว่าพี่เนี่ยเกลียนกว่าพี่ต๊อกอีกนะ
เกลียน
เนาะ
เรียกว่าสคริปต์ผมจำเขาไม่ได้
การเตรียมงานเนี่ยมันยังเหนื่อยไม่พอเพราะฉะนั้นมันต้องเพิ่มความเหนื่อยเข้าไปอีก
แต่ไอ้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยคือตอนรดน้ำสังเนี่ยมันเป็นพิธีเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีที่แบบต้องต้องจดจำไปเลยต้องซึ้งอ่ะแต่พี่ต๊อกนั่งหลับว่า
จริงๆเราเตรียมงานกันมันใกล้บ้านก็จริงแต่ผมนอนตีห้าเลยเพราะว่าเราต้องไปเอาพวกพ็อปยักษ์ทั้งหลายสุดท้ายหกโมงก็เรียกให้ตื่นมา
พระมาแล้วเนี่ย เจ้าบ่าวยังไม่มานะคะ ตอนนั้นระทึกมากค่ะพี่แบบ
เจ้าบ่าวอยู่ไหน
จะมาไหมอะไรอย่างนี้คือบ้านใกล้มากไงคะเขาคงแบบลืมนั่นลืมนี่กลับไปเอากลับไปเอาพระมาแล้วฉันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มาสุดท้ายมาทำผมนานกว่าเจ้าสาวอะไรเยอะแยะมากมายเลยสุดท้ายก็มาแล้วตอนรดน้ำสังก็คงเป็นต่อเนื่องอะค่ะว่าคงเพลียเราคือตอนนั้นมีมีงานงานงานวุ้นเส้นเขาลงหงลงไห้กันโอ้ยผู้ชายเสียน้ำตาใช่อุ้ยปีนั้นเป็นปีที่แบบเจ้าบ่าวเสียน้ำตาเยอะมากแล้วก็คงจะซึ้งเนอะแบบ
ปีทอง
อ่าอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บสักพักเอียงแล้วมีกรนมีกรนออกมา
โอ้พี่ต๊อก
ดิฉันเลย
สบายขนาดนั้นเลยเหรอนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำไมนะมันเย็น
ตั้งแต่หกโมงจนถึงสิบโมงน้ำยังไม่ได้กินเลย ข้าวก็ยังไม่ได้สักเม็ดเดียว พอถึงตอนชั่วชั่วโมงนั้นเนี่ยเฮ้ยก้มหน้าลงหน่อยนาทีทองแล้วเฮ้ย
มันหลับลงได้ไง
แต่พอดีมันลึกไปหน่อย
ตอนแรกอะคิดอย่างเดียวเลยว่าเขาซึ้งเขาอยากจะโน้มมาใกล้แล้วก็ถ่ายรูปพอได้ยินเสียงกลก็แบบมันแบบ
ใช่ละ
อารมณ์มันไม่ได้แล้วตอนนั้น
นั่นแหละนี่
เหมือนจะซึ้ง
คุณรู้ไหมว่าเขาเกรียนขนาดเนี้ย
คือตอนแรกก็เห็นบ้างทางทีวีใช่ไหมคะเราก็เป็นคน
เกรียนกับเพี้ยนมันเส้นเส้นเดียวกันเลย
บางๆมากคือพอได้สัมผัสเกรียนอะ
คืออยู่ด้วยกันได้นะ
ใช่คือคือตอนแรกอะไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นในชีวิตจริงไงใช่นึกว่าคนที่อยู่ในวงการคือแบบอาจจะเกรียนหน้ากล้องแต่ตัวจริงอาจจะเป็นอีกแบบ
อาจจะเงียบๆ
นี่เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกัน
แล้วคุณรับได้ไหมรับได้ตอนไหน
ปิดปากแม่หน่อย
รับได้ตอนไหน
จับพลัดจับผลูเหมือนกันนะ จริงๆคือไม่ถึงกับรับได้แต่คิดว่าในชีวิตจริงมันอาจจะโอเคแต่พอบางเรื่องมาอยู่ในชีวิตจริงอะพี่แหม่มมันจะแบบอุ๊ยไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยจะจะแล้วเหรอ
กินนม
พี่อุ๋ย
อันนี้เรากำลังสาธิตวิธีการให้นมเด็กต่อหน้าสาธารณชนนะคะเนื่องจากว่าน้องลูกโลกไม่สามารถอดทนอีกต่อไปได้แล้วพวกเราก็เลยต้องใช้ผ้าคลุมแล้วผ้าคลุมนางก็ไม่ชินด้วยนะไม่ชินนะไม่ชิน
ถือให้
อ่ะพี่ต๊อกโผล่หน้ามาพี่ต๊อกไม่ต้องไปยุ่งกับนมเมียคุยกับพวกเราอย่าเพิ่งยุ่งกับนมเมียอ่ะโอเค
แหมมีช่วงนี้ด้วยเหมือน
ตายแล้วฉันไม่เคยสัมผัสอะไรนี้เลยอ่ะยุ่ง
ถามนิดนึงพูดถึงเรื่องเรื่องนมเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องเรื่องเด็กไม่กินข้าวเดี๋ยวเพราะตอนนี้ลูกพวกเรามีปัญหา
อ๋อใช่
เขาบอกว่าเด็กไม่กินข้าวเนี่ยแต่พี่ต๊อกมีวิธีทำให้ลูกกินข้าว
หรอยังไง
วิธีพี่ต๊อกคือไงช่วยหน่อยเถอะ
ก็มันเหมือนผู้ใหญ่อะครับสมมุติว่ามีคนมาประเคนให้เรานะฮะมาให้เราปุ๊บเราก็ไม่
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกอย่างพี่อะมีคนมาประเคนให้พี่เอาอยู่แล้ว
อ๋ออาหารพูดถึงอาหารครับ
เอามือขึ้นมาด้วยเวลาพูดอ่ะ
ครับผมมีคนเอาของมาเสิร์ฟให้นะฮะเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าเกิดเราใช้งานเราถูกใช้งานเราก็จะหิวเหมือนเขาเหมือนกันเราก็ใช้งานเขาโดยการที่ไปให้ไปออกแรงให้ไปเดินอะไรพวกนี้พอเขาเดินปุ๊บออกแรงเขาก็จะหิวอันนี้ก็เป็นวิธีที่จะทำให้เนี่ยนะครับกินข้าวได้
เวลาพี่ต๊อกดุลูกเนี่ยลูกไม่ค่อยกลัวเพราะพี่ต๊อกชอบทำเสียงเหมือนอลองเสียงภาค
เสียงเขาเสียงเขาเหมือนพระเอกไง
อย่าอย่าไม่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 
ลูกไม่กลัว
ทำไมพี่ชอบ
เกาหลีอยู่
รู้สึกกลัว
เห็นบอกพี่อุ๋ยน้อยใจใช่ป่ะบางทีว่าทำไมตัวเองต้องเป็นคนดุเองแล้วลูกก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนดุอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเสียงเขาอะทุ้มแล้วมันน่าอบอุ่นค่ะดุยังไงลูกก็เหมือนนึกว่าเล่นด้วย
ลูกจะขำ
ทีนี้พอเออเดี๋ยวไม่มีใครดุลูกได้เราก็ต้องแปลงร่างเป็นนางมารเองอะไรอย่างเงี้ยยอม
เธอเอามือขึ้นมาฉันไม่ไว้ใจเธอ
น้องลูกโลดเนี่ยได้เชียร์คุณต๊อกมาเต็มๆเลยนะคะเขาบอกว่าวิธีการกินนมอันนี้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะแต่ที่บ้านเนี่ยกินนมไม่ธรรมดาแบบไหนอะ
เดี๋ยวอุบไปก่อนอุบไปก่อน
ขออนุญาตให้ลูกโลกได้ทำอะไรตามอำเภอใจเขาสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวช่วงหน้าจะตามอำเภอใจพวกเรานะคะ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี